สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว BMW M1000 XR เตรียมเปิดตัววันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้ เรียกได้ว่ามีการ spoil หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับผมของ BM Motorrad ที่ได้เปิดภาพ spoil เนี่ยของ BMW M1000 XR ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับ ด้วยทางเพจเนี่ยก็ได้ติด #MakeLifeAlike และ Never Stop Challenging ซึ่งแน่นอนว่ารหัส M ของ BMW เนี่ยเป็นรหัสตัวแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง มีอะไรเด็ดๆอยู่แล้วแน่นอน ในงาน Isle of Man TT 2023 นี้นะครับผม BMW เนี่ยก็ได้ลงแข่งขันด้วยนะครับผม ซึ่งนักแข่งก็คือปีเตอร์และโจนส์นะครับผม ซึ่งร่วมมือกับทีม FHO Racing BMW ทั้งสองคนนี้ยังใช้รถแข่งสเปค M1000 RR อีกด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นสเปคแข่งเดียวกับในรายการ British Superbike นะครับ เรามารอดูนะครับว่าเจ้า M1000 XR เนี่ยจะมีอะไรแบบโดดเด่นพิเศษมาบ้างนะครับผมและจะมีอะไรมาบ้างที่แน่ๆนะครับผมหนึ่งคือความแรงอยู่แล้วแน่นอนนะครับที่ได้เครื่องยนต์จากรหัส M มา เรามารอดูกันครับว่าเจ้ารหัส M นี้เนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมและความแรงจะเป็นยังไง ที่สำคัญคือราคาเท่าไหร่ เรามารอดูกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมทไอซ์รายงาน